คือ พ่อเอา โล พ่อลงมาเอากบใหญ่มาเบิ่ง
เถ
เบิ่ง
ไป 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 เว้าเพื่อสิเข้าใจ เว้าแจ้งๆ ชัดๆ ในแม่เว้านะ ใช่ แม่นบ่ พ่อลบมา พ่อลบมาเอามาให้บ่ลูก
นี่แหละ
กบใหญ่แท้ ก็คือเค้กแปลกนี่ กบใหญ่แท้
โอ้ เพิ่นอยู่ในเมืองเนาะ ก็แขกแล้วอะ
ตัวนี้เขียดใหญ่
เขียดน้อยนี่
ตัวนี้เขียดน้อย
เออ เขียดน้อยไผมาให้นี่
ตัว
เขียดปลาพันน่ะ
ไปมาให้
ปลาพัน
ป้าพันคือไผ
ป้าคนสวย คือป้าคนสวยสิลูก
ป้าคนสวย
อีหล่ามาเฮ็ดหยังเฮือนครัว
มาต้ม
ฮะ ต้มหยัง
มาเฮ็ดกิน
สบายดีป้าลุงแน่ นักเรียน บ่แม่นนักเรียนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มาหยุดมื้อนี้ สบายดีก่อน
เฮ็ดกินจ้ะลูกอะ
สบายดี กินบ่ไก่นี่แม่สิเบ็ด
นี่คือมาไก่ใหญ่แท้
ไปเบ็ดกินเนี่ยนะ ได้บิว คือบ่ฮ้อนบ่แห้งจังนี่
ได้นะ
ฮะ เย็นนะบ่
มันเย็นเลย
คือว่า
เห็นว่าได้สั่นบืนบืนปิดจนลงฮอดลุ่มผู้ยาว
มันเป็นอะไร ประตูเปลี่ยนปลั๊กใหม่นี่นะ มันช็อตนี่นะ
มันนั่นบีบดิจ้ะ
นะ ลองดู นะ แม่นดี ไฟนี่ มันบ่แน่น
เอ๊ะ คือนี่ใครนะเจ๊
อ่ะ อย่าละ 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 หยุด หยุด
แม่ย่
ย่าน ย่านก็ย่านเกินไป ไป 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 ให้ประตูมาแปลงปลั๊กไป ไป เช้า เช้า เช้า
มันย่านนี่คือก่อนนี่ก่อน
เช้า ไป ไป มาถาม มาถามประตูไป อย่าให้ อย่าให้ อย่าให้แล้ว แม่มาแปลงเองเนาะ ย่านไฟช็อต ย่านไฟระเบิด ได้บอกประตู บอกประตูไปแปลงให้ไป ให้ไป ปลั๊กอะไรมันใหม่ มันช็อตเลย แตกตับตับตับอยู่
โอ้
ย่านเด้อเพิ่น เออ บ่เด้อ ถ้าเบิ่งประตูไปแปลงเด้อ ถ้าเบิ่งอยู่ใกล้ๆ ตัวนะ ใกล้ๆ พี่มันยืนอยู่ห่มพี่ดุ
ย่านเลย
ย่านก็ย่านตื่นเพิ่น พี่เขามายืนอยู่ห่มพี่มา เดี๋ยวลูกค้าได้มะ เออ ย่านบ่ เกิน
มันย่าน
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้นะ
ดูดูดู
อืดอืดอยู่ มันช็อตบ่ อีหล่าก็เลยย่านบ่
แม่นคือช็อตนะ
ช็อตแล้วปลั๊กมันบ่ดี
ปลั๊กคือบ่ดีนะ
นี่ให้ประตูแปลงก่อน
แม่ของแม่ของย่านมา
เออย่านเนี่ยนึกว่าไปกินข้าวถาประตูไป
ไป ไม่ใส่ติบเขาแม่เอาติบเขาดู
ไปกินข้าวหุง
ไป
แม่เมื่อคืนนี้เขากินเขา กินอ่ะ เขากิน
อย่าบอกอ่างลูก
บัดเดียว
โดย เพื่อสิบอกอ่างบอกแจ้งแจ้งชัดๆ นี่วันเสาร์สาวน้อยบ่ได้ไปโรงเรียน บอกได้ไหมลุงได้ไหม บอกได้ไหมมื้อนี้พักผ่อนซักเสื้อผ้า บอกดู
โอ๊ย
อุ้ยไปชิดดูอะมันคันคายได้หมักทั่วนะ
คือคันคาย
มันแซ่บบ่เบิ่ง อ่อนบ่ มันเฒ่าบ่คือมัน
มันแก่
แก่เลย
ใส่ตู้เลย
ซาหัวแล้วจักไหนลูกเด้อ ให้อ้วนซาหัวงามให้เด้อให้อ้วนมาอยู่บ่มื้อนี้อ้วนมาทำจ๊ะ ผู้นอนตูบน้อยผู้
จะนอนเหรอ
อ้าวนอนได้เนาะซะบ่
ไปบิดไปมั่งมันก็
ดอกมันจบในจังแม่นงามนะ
นะพี่หนุ่ม
ดินบาบาบใบตองหลอกไป ไป
ไปเบิ่งมันยังติดตา <laughs> บ่แม่นไอ้ห้องแม่นี่
ใบ
บ่แม่น
ตอง
บ่แม่น
หลอก
กินข้าวไป
ไปเลยลูกไปสิไปไปไปสิ เอามาบ่นี่
หลอก
ไม่
ไม่
อ่ะลองเบิ่งบ่นี่
อยากไม่ไม่กระเบื่อ อาชีพใจ คุณไปเที่ยวพ่อเยี่ยมใจ ด้วยหัวใจเนี่ยจะบายเนี่ยจะบาย ด้วยหัวใจเนี่ยจะบายเนี่ยจะบาย
เย็นสบาย มันเย็นสบายเย็นสบาย <laughs> เย็นสบาย
เย็น
เย็น
มากินข้าวแล้ว
เอามา
จะบายเย็นจะบายเย็นจะบาย
มามา
แม่น้องน้องเอียงหูพังอยู่
มามา
นี่เฮ็ดไปใส่พริกคือๆนี่นะมาตั้งนั่นเนาะ
เงียดเย็นสบายเงียดเย็นสบายจักเพลงทั้งเงียด อย่าจกมือน่ะเพราะจะเอามือจับแบบจะ
นั่นจะกระบอกลูก
ลองมา เป็นไง
จะกินนกไหม
โอ้ยมือน่ะโดกบ่วงนะว่ามันฮ้อนน่ะเพราะจะเอามือจับสกปรกเลยเฮ้ย เออ
ลวกมือนะ
เอาตัวชีพมันเด้อห่อเลยลูก
ตักขึ้นมาก่อนลูกอย่าจับมันแบบนั้น เออ วางลงมานี่
แม่บ่กิน เออชอบแต่ตก
คืนนี้กินอะไรเนี่ย
กินเนาะ เพิ่นบ่อยากมังบัวมังบัวก็ให้ประตูกินหน่อย
แม่อยากกินเนี่ย
กินนี่
ใส่น้ำใส่น้ำ
เดี๋ยวนะ
นะบ่มี
อยากใช้น้ำอยาก
มันมีกระดูกอันนี้นี่นี่
เออใส่ข่าวนี้เออใส่ค่ะใส่ค่ะ
มันมีกระดูกหรือเปล่า
อืม
เอาป่ะ หืม
มันเห็นไม่ได้หรอกมันจะกินอยู่นะนี่นี่
คนมีเหี่ยวดิ เหี่ยวตัวไปใช้ก็บ่
มันทาหน้ามาเลยเนาะ
เหี่ยวไปเที่ยวบ่
ป้าเนี่ย
มันทันจะมาล่ะ
เจ้าจะทีมได้มันกินอะไรไม่จะกิน
8 ปีก็ปีเพื่อนเนาะบิว
เจ็ดปี
7 ปีกันห้าแล้ว
7 ปีบ่
อืม ยังครึ่งนึง
<laughs>
ยังครึ่งนึงมัน
มันดำๆนะบิวมันจะออกอะไรบิว
ก็เอาเลยแหละมันสิเล็กเนาะ
ออกแล้ว
ความเดือดมันติดอยู่เชื่อ มันทันห้อยยามมันลอย
ก่อนนะ
ทำเห็นแล้วมา
ใช่บ่
เอ๊ะ
ขาดดีดอกสีเสียบแท้
กินข้าวราบบ่กินข้าวเหนียว หืม
อยู่แล้วเนี่ยตู้ตักน้ำใส่ให้
เนี่ยเขากินหมด
บิวกินข้าวกับหยัง
เอ๊ะ
ช่วยพี่น้องกินข้าว
กินข้าว
ชวนป้าลุงกินข้าวชวนป้าลุงกินข้าวนะควักมือเอา
แกงนก
ควักมือป้าลุงเนี่ยควักมือเลยควักมือเป็นบ่
กินข้าวเด้อจ้ะ
มากินเด้อ
พี่น้องป้าลุง ลองดู
มาต้องมากินนั่นเด้อ
มันขาวแกงนกเด้อ เคยกินบ่เนาะ
มากินหรอ
บ่เคยแด้ป้าลุงเราอยู่กรุงเทพเราบ่กล้ากินแด้นก เราย่านนกไปจักป้าลุงนะ บิวบ่ย่านบ่นกนะ
มีประกาศน้อยเกินไป
บ่ย่าน
<clears throat> ตกใส่สองทิศก็ได้กินเลยกะ
ประกาศมันอยู่บนถุงยางอยู่
แล้วสองทิศก็ได้กินเลยไม่ได้เมื่อวานนี้
เจ้าหนามมันลูก กินนี่จะกินข้าวทำไมตักใส่อะไร ตักน้ำมันใส่อะไร อยู่นะทับกิน
ทำก็
อืม
มันบิวออกไว้เลย จุกจิกอยู่
เมียผักบัว
อืม
เบิ่งเนาะมันใส่ขี้ดินเนี่ย เห็นแต่บ่ทันเอาออก
ความมันบิวมันนะ
ให้ปลูกผักบัวนะบิว ปลูกหรือว่าหมักถั่วอันปลูกหรือว่าหมักซีรีส์จ้ะนะ
ยังเลย
อ้าว
เห็นว่าเอาเงินปลูกชี้หลายถ้าถ้ากินน้ำเอาเงินก็ได้บ่ต้องปลูกหรอก
อ้าวไปปลูกที่บ้าน
มันที่เห็นเป็นชวนเติบง่ายเติบ เราเห็ดคลองได้ตอนนั้นฝนตกเนาะเห็ดคลองขึ้นคู่ขึ้นแหละ
อ๋อวางหันเด้วางกันผัวเมียเพิ่นมาเลย ว่าผัวเพิ่นสิมาเฮ็ดสวนปลูกหมักแตงหมักถั่ว
เฮ็ดชวนหมักซีรีส์แล้วเห็ดคู่ขึ้นแล้วมันแบบหดน้ำก็อยู่มันบ่อยู่น้ำเลยมันเป็นคลองมันเป็นอันนั้น
ชื่อไม่แตนมาเลี้ยงบ่ตอนนั้น
แพะอัน
ชื่อเจมาเนี่ย
เงินนะ
อืม
นี่นี่
คือมาบ่ได้
กินเนาะ
ได้แตนสี่หันโต
<laughs>
สวยเงินนะ
ชื่อว่าใช่ตั้งแต่เดียว สั่งเอาบ่
สั่งอะไร
มีบนเขาขายแล้วป่ะ
เอาไม่ต้องเอามาอยู่
แบบเขาเรียกไม่กินดอกกินหน้านะเนาะ
ไม่ใช่แบบฉันละมือนะภาษามือจับบ่วงมี บ่วงลูก
มาพักผ่อนกันมาคนเดียวเลยมั้ง
เขียงเขียวดี ก็เที่ยวเที่ยวมาแม่นเนาะมันมือเหรอ
เห็นหน้าแล้ว
เดี๋ยวให้วิว
เป็นตัวต้น
จะปอนน้องโจโจ้
โอ้แม่
มันแม่โตโต้
เดี๋ยวลุงต้น
เมื่อพงเอามานะเอามาเรียกหนังแสน
เด็กหนึ่งจ้น เด็กหนึ่งจ้น
เดี๋ยวลุงต้น
บ้านเฮาก็สิเลี้ยงได้อยู่บ่
จังละ
อันเขาขายเขาเรียกเนี่ยขายจังงามอ่ะ คือตลาดดงนะมีตลอด ผมเรียกเบิดอ่ะ เฮ้ย
แต่พนมาเพิ่นว่าจะเอาน้ำมาเลี้ยงว่ะคนมาไล่เพิ่นนะ โอ้เมาเหล้าแอะอยู่ว่ะพงสอนนั่นเนาะ
เย็นสบายเย็นสบายมือ บ่วงลูก
ถ้าบ่งเจ้าค่ะ
ได้กินอยู่โรงเรียนน่ะกินแบบไรกินอยู่โรงเรียนกินแบบนี้บ่ ก็เอามือจับบ่ อย่ามือจับเด้ออายหมู่เด้อเด้อ
กินหมูเห็นบ่
ถั่วไปถั่วมันนะจ๊ะ ไปว่าในกู
นั่งโต๊ะฉลาอยู่แล้ว
อ้าวกินข้าวมีคนงาม
กังน้ำแก้มแตกดิ เอาอยู่
ดูมาหับ น้องบิวน้องครูกินข้าวก่อนเนาะบิว
ไอ้ครูได้ครูยุ้ยบ่ครูดีบิว
เอาบิวก็
ครูยังลูกมาหับฮะ
คือบ่จัก
แต่ครูยุ้ยผู้บวชมาสาวครูยุ้ยผู้อันจอยหนึ่งสาวครูดีน่ะนิดหน่อย
คู่ใจ
สาวครูใจ
คู่ไก่
สาวครูไก่
เอาสิ
ไก่น้องพิงนะ
ไก่ก็มี
ครูไก่แก้วครูน้องพิงนะ ครูอันนั้นได้บิวอยู่ห้องได้บิวครูยังตัวครูสมพานนะ
1 2
อนุบาลยัง
บาย
เบิ่งเสือนุ่งชงคือคนแท้ คือคนนังเขาสัมภาษณ์แท้ <laughs> แล้วก็สิได้น้ำเลย
เหมือนมีนี่เด้นี่นะ ในนวลบ่
อืม
ในนวลในนวล
แม่น
พอจบเอา
โอ้ย
อืมอืมอืมเฮ็ดบ่ฟัง
ได้แม่เนาะ
จบเอา
เห็นบ่
นั่นนะ
จบเอา
คือเห็น
คือเมืองไงฮะ
จบเอานี่
นะกายผม
บ่ไกลน่ะฮะนาเวกันเด้หั่น
มันคือเมืองย่างฮะ ย่างคือมาสูง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มียาน้องบิวแหละเอาบ่บิว เอาบ่ลูกชายเราน่ะ
ເຈົ້າມັກບັງໜັງສື.
ຫຍັງ ໂຕ ໂຕບໍ່ ຊື່ໂຕບໍ່? ຊື່ໂຕ.
ແມ່ ສະຫຼາດຊັ້ນ.
ສະຫຼາດບໍ່? ເດີ ແມ່ຊິລອງຖາມ ເຮັດຄົນໂງ່ກັບຄົນສະຫຼາດເດີ. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງຂາວໆນີ້?
ອັນໜຶ່ງໝໍ້.
ອັນໜຶ່ງໝໍ້.
ບໍ່ແມ່ນ.
ໝໍ້ຫຸງເຂົ້າ.
ອັນໝໍ້ຫຸງເຂົ້າ.
ອັນສີຊົມພູເດ້ແມ່ນຫຍັງ?
ໝາກຜົມ.
ເອີ ເອົາເຮັດຄົນໂງ່ອັນນີ້. ເອົາແມ່ນຫຍັງອັນນີ້? <laughs> ເອີ ແມ່ບອກໃຫ້ກິນເດີ ໃຫ້ກິນອັນນັ້ນເດີ ທີ່ແມ່ສັ່ງມາໃຫ້ເດີ ຢາເດີ.
ແມ່ຈະໃສ່ບໍ່?
ໃສ່ແລ້ວ ໃສ່ລູກກິນ.
ຄົນໂງ່ກໍບໍ່ເວົ້າເລື່ອງບຸ.
<laughs> ເພິ່ນວ່າເຮັດອັນນັ້ນເດ້ ກິນຢາເດ້ ກິນຢາມີປະໂຫຍດ ສະໝອງດີເດ້ ເຮັດສະໝອງບໍ່ດີເດີແມ່ ເພິ່ນວ່າ ແບບໃດສະໝອງບໍ່ດີອະ ເຮົາໃຫ້ຖາມໃຫ້ຊື່ໆ ເອີ ຊິບອກສະໝອງບໍ່ດີອະ ວ່າ ອັນຫຍັງນຳມືເຈົ້ານະຄະ?
ບ່ວງ.
ເອີ ເລີຍເຮັດສະໝອງຄົນສະໝອງບໍ່ດີບັດນີ້ ມີຫຍັງນຳມືເຈົ້ານະ? ເອີ <laughs> ສີຟ້າໆ ແມ່ນຫຍັງສີຟ້າໆນະ?
ກະໂຕກ.
ກະໂຕກ.
ເອີ ອັນຄົນໂງ່ບັດນີ້ ແມ່ນຫຍັງສີຟ້າໆນະ?
ກະໂຕກ.
ເອົາ ຍັງຕອບຢູ່ ແມ່ນຫຍັງນຳຄໍເຈົ້ານະ?
ກະໂຕກ.
ໃຜເອົາໃຫ້?
ບ່າວພິມ.
ເອີ ງາມບໍ່? ເບິ່ງເດີ ຊື່ເຈົ້າໄດ້ທາງໜ້າ ດຶງມາ ໝູນມາ ໂຕອັງກິດນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າດຶງແບບນີ້ລູກ ໝູນ ເອີ ສຽນອອກມາ ອ່ານເບິ່ງດູຫາ.
ນ້ອງລູດິໂຕນີ້.
ເອີ
ແມ່
ແມ່ນບໍ່ ນ້ອງລູດິ ພໍ່ໄປຊື້ຈ້ະ ໄອ້ວ່າເຂົາເນາະ.
ເສື້ອເຈົ້າສີຫຍັງ ເສື້ອເຈົ້ານະ?
ສີລາຍນະ.
ຂາວກໍມີລາຍຫຍັງ?
ລາຍ
ລາຍຫຍັງ?
ລາຍໝວກ.
ມັນມີສີຫຍັງແດ່?
ສີຂຽວ ສີຊົມພູ ສີເຫຼືອງ ສີຊົມພູ ສີຊົມພູ
ສີຂາວ
ສີຂາວ ສີຂຽວ ສີມ່ວງ.
ນັບ one two three ດູ ລືມແລ້ວຈັກ One
two three
one one ກ່ອນເດ້ one ຄືຫາຍ.
One two three four five six
ໜຶ່ງ ໜຶ່ງກ່ອນ
seven eight nine ten.
ໜຶ່ງກ່ອນ.
ໜຶ່ງ one ສອງ two ສາມ ສີ່ ໜຶ່ງ one ສອງ two ສາມ ສີ່ ສີ່ four ຫ້າ five ຫົກ six ເຈັດ seven ແປດ eight ເກົ້າ nine 10 10.
ໂອເຄ ຍັງວ່າ ຍັງ A ຍັງ ABC ຍັງບໍ່ໄດ້.
A B C
ເອົາລູກ
D E F
ເອົາລະຄ່ະ
ABC ຍັງບໍ່ໄດ້ທຸກໂຕເລີຍ ABC ນີ້.
ຄັນໃຫຍ່ຢູ່ ຄັນໃຫຍ່
ໄດ້ເພິ່ນນະຄູກະກິນເຂົ້າງ່າຍໆ ມີເຜັດ
ບໍ່ເຜັດ ກິນ ຄັນເຜັດເຄັມກິນບໍ່ໄດ້ ຕ່າງກິນໄດ້
ລ້າງມື ລ້າງມືລູກເດີ ລ້າງມືລ້າງປາກເດີ ກິນແລ້ວເດີ ບໍ່ສົກກະປົກ ເຫັນບໍ່ ສາຄູວ່າໄນກໍເກັບຂີ້ເຫຍື້ອນະ ເກັບ ເກັບ
ເກັບຂີ້ເຫຍື້ອບໍ່ບານ ເກັບບໍ່ບານ
ວັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເກັບ ເພິ່ນໃຫ້ນັ່ງສະມາທິບໍ່? ນັ່ງໄວ້ນັ່ງສະມາທິນະ. ຫຼັບຕາຢູ່ບໍ່ ຄືມືນຕາ? ໂອ້ຍ ພີ່ລະບໍ່ເຫັນນີ້ ໂອ້ຍ ພີ່ລູກ ນັ່ງສະມາທິບໍ່?
ກາງຄືນນັ່ງເດີ ສະມາທິເດີ ໄປຊິນອນເດີ.
ນະໂມຕັດສະດູ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ນົມເຈົ້ານີ້ດອກ ຫື ໄດ້ກິນບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ກະຫາ ເອົາມາ ມວຍຖິ້ມພຸ້ມເພື່ອ ອັນຫຍັງນະ ມວຍຖິ້ມຫຍັງນະ? ຮະ? ຂີ້ດິນຊາຍ ມາພີ້ ໃສ່ຖັງຢາເຮົາຢູ່ໃສ? ໂອເຄ ແລ້ວໃຫ້ປະຕູໄປຈູດ ຖິ້ມ ບູ ຈູດບູເນາະ ໂອເຄ <laughs> ແກ້ມແຕກ ທາຫຍັງກະແຕກຄືເກົ່າ ຄົນຜິວແຫ້ງ. ພໍໄດ້ນີ້ ອຸ້ຍ ຫັ້ນ ເອົາຂຶ້ນໃນໂລກນີ້ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຖິ້ມຊະຊາຍນີ້ ເກັບຂຶ້ນໃນນີ້ ຕັ້ງໄວ້ ຕັ້ງໄວ້ ໂອເຄ ໄວ້ເກັບຂະຫຍະໃສ່ ຢ່າໃຫ້ລົງເດີ ຕີນຂອງຕີນເປື້ອນເດີ ຕ້ອງໃສ່ເກີບແລ້ວມັນຈັ່ງບໍ່ເປື້ອນດອກເດີ ໃສ່ເກີບເຈົ້ານະ ພຸ້ນນະ ສີຊົມພູພຸ້ນນະ. ອີ່ມໄດ້ເຂົ້ານະ ຈະໄປຈັບນົມບໍ່?
ມັນຈະກິນນ້ຳ ກິນນົມກ່ອນນະ
ໄປກິນນ້ຳໄປລູກໄປ
ນົມຈະຄືນນີ້ຈ້າງນົມ
ໃຊ່ເຈົ້າ. ກ່ອງທີສອງແຈ້ງ. ຢ່າກິນນະ ເຮີ້ຍ ເຖົ້າແລ້ວ ມາ ມາ ອາຍເດ້ ມາ <laughs> ອາຍຂີ້ມູກກໍລໍ ເອົາຢາມາກິນເດີ ແມ່ໄປເອົາຢາມາໃຫ້ກ່ອນເດີ ຈະໄດ້ເປັນໄຂ້ໄດ້ນີ້.